23 สิงหาคมนี้ ราศีสิงห์ 3 สิ่งนี้พลิกผัน ถึงคราว จัดหนักจัดเต็ม สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ดาวเสาร์โคจรย้ายพบเรือนแบบไม่ปกติในช่วง 23 สิงหาคมไปสำหรับชาวสิงห์นะคะ ก็จะมาเล็งลัคนาชาวสิงห์ทั้งเสาร์ทั้งราหูค่ะ ส่งผลอย่างไรกับการที่ดาวเสาร์โคจรย้ายในครั้งนี้ ไปรับฟังกันได้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะสำหรับดาวเสาร์ในปี 2568 นะคะ ก็ย้ายไปเมื่อเดือนพฤษภาคม เข้าสู่ภพเรือนมรณะของชาวสิงห์ในวันที่ 23 สิงหาคม ก็โคจรถอยหลังกลับมาเล็งลัคนาชาวสิงห์อีกครั้งหนึ่ง โดยในรอบนี้ก็จะไปอยู่ร่วมกับราหูคู่มิตร สำหรับดาวคู่นี้ก็จะส่งผลกับชาวสิงห์ในข้อที่ 1 นะคะ จากเดิมที่ดาวเสาร์เป็นเรื่องอริ จะสัมพันธ์กับภพการเงิน เพราะว่าอยู่ค่ำกับภพเรือนกระดุมพระ ก็ทำให้เรื่องเงินเงินทองทองของชาวสิงห์ที่ผ่านมามีสภาวะรายจ่ายมากนะคะ หรือว่ามีเหตุเสียเงินบ่อย บางทีก็เป็นเรื่องที่เราไม่อยากเสียนะคะ หรือบางทีเป็นเรื่องลูกหลานบริวารก็ได้ หรือเป็นเรื่องการเงิน การลงทุนต่างๆ ที่มักจะมีให้จ่ายให้ใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ เมื่อดาวถอยหลังไป ก็ทำให้เรื่องเงินเรื่องทองของชาวสิงห์ปลอดโปร่งโล่งขึ้น เรียกว่ารายจ่ายใหญ่ๆหนักๆ ก็อาจจะผ่านไปในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะการดูแลควบคุมรายจ่ายการเงินได้ดีมากขึ้นนะคะ สำหรับในเรื่องต่อมาค่ะ ก็เป็นเจ้าเรือนอาลีเป็นลักษณะถอยหลังนะคะ ดังนั้นความหมายเชิงอริคู่แข่งศัตรู อะไรที่เป็นบรรยากาศเก่าๆ เชิงการแข่งขัน มันก็อาจจะกลับมาได้ เช่น ช่วงนี้ชาวสิงห์นะคะ มีแนวโน้มกลับไปวนเวียน แวะเวียนกับคู่อริ หรือคู่กรณีต่างๆ ที่เคยมีในอดีต ช่วงนี้แวะเวียน หรือว่ามีเหตุกลับเข้าสู่การแข่งขันวงการเก่าๆ เดิมๆ อันเนื่องมาจากภารกิจหน้าที่การงานได้นะคะ นอกจากนี้ก็เป็นความหมายเรื่องราว เชิงคู่ค้า คู่สัญญาเก่าๆ ช่วงนี้ก็ย้อนกลับมาได้เช่นกัน หรือการงานประเภทที่เป็นเชิงแก้ไขปัญหา ก็อาจจะมีได้ แต่ก็จะเป็นสิ่งที่ชาวสิงห์คุ้นเคยนะคะ รับมือได้ดี เนื่องจากมันถอยหลัง มันก็คือเรื่องราวที่เราเคยทำมาแล้ว มีประสบการณ์มาแล้ว ดังนั้นช่วงนี้เรื่องการงาน การลูกค้าต่างๆของชาวสิงห์ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เราทำงานจากประสบการณ์นะคะ เข้าสู่เรื่องสภาวะการเอาโปรเจกต์เก่าเดิมออกมาแก้ไข หรือการงานประเภททำงานวนเวียนแก้ไขปัญหาเดิมๆ หรือเอางานเก่ามาแก้เอาโปรเจกต์เดิมมาทำต่อ ลักษณะนี้เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามก็ระวังเรื่องของคู่กรณี อะไรที่เป็นปัญหาเก่าเดิม ถูกขุดคุ้ยขึ้นมา หรือปัญหาคล้ายๆเดิมๆ เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้ได้นะคะกิจกรรมการงานประเภทเอาเก่ามาทำใหม่ หรือว่าลูกค้าในอดีต คนอุปถัมภ์เกื้อหนุนการทำงาน ในเชิงเอาความสามารถเก่าเดิมมาประยุกต์ใช้ ช่วงนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นไปได้อย่างดี เนื่องจากเป็นช่วงผสมผสานที่ดาวโคจรถอยหลัง ก็เกิดความไม่ปกติ ดังนั้นเราก็เอาของเก่ามาผสมของใหม่ เข้ากับเทรนด์เข้ากับสมัยนิยมนะคะ ก็อาจจะส่งผลดีใครมีแนวโน้มเรื่องคดีความกฎเกณฑ์ต่างๆ ที่ไม่ลงตัว มีแนวโน้มพูดคุยกันใหม่ เนื่องจากถอยหลังนะคะ ก็ทำให้เรื่องการเจรจาการพูดคุย เข้าสู่สภาวะทบทวนได้ สำหรับในข้อที่2ค่ะ เมื่อเล็งลัคนานะคะ ในภพเรือนปัตตนิ ส่งผลกับเรื่องการคบหาความสัมพันธ์ โดยดาวคู่นี้ก็ทำให้เรื่องดวงแตกกับการคบหา ก็มีสภาวะเกิดขึ้นในช่วงนี้ เช่นเรื่องของความเปราะบาง ความสัมพันธ์ในเชิงครัวเรือน ถือว่าต้องใจเย็นๆนะคะ บางทีก็เป็นเรื่องราวเก่าๆเดิมๆ ประเด็นเดิมที่เรามักจะมีความเห็นไม่ตรงกับคู่ครอง ให้ถือว่าค่อยๆพูด ค่อยๆจานะคะ เป็นช่วงที่กระตุ้นการตัดสินใจ บางท่านก็จะมีลักษณะอยากเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเมื่อดาวถอยหลังก็ทำให้เกิดการทบทวน ชะลอความคิด หรือว่าให้โอกาสอีกสักครั้งก็ได้ เรียกว่าเป็นช่วงการปรับตัว หรือว่ายืดเยื้อเชิงความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความเป็นคู่มิตรก็ส่งผลกับเรื่องราวการงานเช่นกัน ก็จะเจอคนที่ประเภทมีฐานะดีก็ได้ หรือคนที่มีศักยภาพในเชิงการงานก็คือ เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นลักษณะเกื้อหนุนได้ในเชิงการงานและการคบหานะคะ เป็นจังหวะที่ชาวสิงห์ก็อาจจะเจอหรือเกี่ยวข้องกับคนที่เกื้อหนุนสนับสนุน เราอยู่ในเชิงผู้หลักผู้ใหญ่ คนมี power นะคะ หรือเรื่องของการก่อเกิดหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆ แต่ก็คือความเป็นดวงแตกก็ต้องระวังเรื่องผลประโยชน์ข้อตกลง เรื่องราวของการพบรัก หรือมีความสัมพันธ์แบบปุบปับฉับพลันได้ เพราะว่าอย่างไรก็ตาม ดาวราหูนะคะ ก็ยังเป็นเกษตรอยู่ ก็ส่งผลดีกับการเจอคนแปลกหน้า แปลกๆนะคะ การคบหาที่เกิดความสัมพันธ์รวดเร็ว หรืออยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนสถานะ ก็เรียกว่ามันไปกระตุ้น บางทีก็จะตัดสินใจคบหาอย่างรวดเร็ว เวลาเบื่อหน่าย หรืออยากจะเลิกราก็เร็วได้เหมือนกัน เรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวสิงห์ก็จะมีความผันผวน เรื่องการคบหาเป็นพิเศษนะคะ อย่างไรก็ตามในเชิงการงาน ก็มีลูกค้ารายใหญ่มากขึ้นได้ เจอคนดีมีศักยภาพ ก็มาพร้อมกับการเจอคนเรื่องมากแปลกๆ หรือบางทีก็เจอคนค่อนข้างเหลี่ยมเยอะ ทำอะไรก็ต้องทันคนด้วย เนื่องจากดาวราหูก็ยังคงสัมพันธ์กับดาวเสาร์เป็นคู่มิตร เรียกว่าเจอคนเยอะขึ้น มีศักยภาพช่วยเหลือเกื้อหนุนแล้วก็เจอพวกรู้เยอะ รู้มาก จุกจิกแปลกๆ ช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายค่ะ ดาวเสาร์เมื่อโคจรถอยมานะคะ กับเรื่องราวเชิงสุขภาพกาย สุขภาพใจ มันก็ถอยกลับมาได้เช่นกัน ใครที่เครียดง่าย วิตกกังวล ช่วงนี้ก็อาจจะรู้สึกค่อยๆเพิ่มขึ้น ก็คือคิดมากคิดเยอะ หรือมักจะคิดทบทวนอะไรอยู่บ่อยๆ เรียกว่าเป็นสภาวะที่บางที มันก็เครียดจากเรื่องความคิดของเราเอง โรคภัยประเภทกระดูกเส้นเอ็น ฟัน หรือเราเริ่มมีอาการปวดเมื่อยง่าย จากการทำงานเดิมๆ เรียกว่าอาการเหล่านี้ก็อาจจะแวะเวียนมา ซึ่งก็แก้ไขได้ด้วยการเปลี่ยนอิริยาบถ พักผ่อนหย่อนใจ อะไรที่วางได้ก็วางบ้าง หรืออะไรที่มันแบกรับเครียดเกินไป ให้พยายามหากิจกรรมผ่อนคลาย นอกจากนี้มักเครียดด้วยเรื่องของคนอื่น เนื่องจากดาวเสาร์ก็จะไปอยู่ในภพเรือนของฝั่งตรงข้าม ตัวตนนะคะ เช่นต้องอยู่ใกล้ชิดคนเครียด หรือคนในสังคมมีความไว้วางใจไม่ได้ ต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน ชาวสิงห์นะคะ ก็ต้องมีความเกรง หรือว่ามีความเครียดโดยอัตโนมัติ เนื่องจากไปร่วมกับคนกลุ่มเหล่านี้ เกิดสภาวะความเครียดขึ้น บางทีไปมีกฎเกณฑ์กฎระเบียบใหม่ๆ ในที่ทำงาน ทำให้เราต้องมีความตื่นตัวนะคะ แอคทีฟกับการรับมอบหมายทางการงานที่จะต้องมีการประเมินผลให้คะแนนอยู่บ่อยๆ ทำให้ชาวสิงห์ก็จะมีสภาวะความเครียดแฝงอยู่ หรือบางท่านก็เข้าสู่เรื่องของการสอบ การแข่งขัน หรือว่าเป็นช่วงที่เราต้องคัดเลือกคัดตัว มีความตึงเครียดต่างๆเกิดขึ้นได้ในช่วง 23 สิงหาคมไปนะคะ เรียกว่าสภาวะที่เกิดความกดดันเบาๆ เนื่องจากเขาเดินถอยหลัง มันก็ทำให้บางอย่างเรารับมือได้ บางอย่างก็เป็นบรรยากาศที่มาพร้อมกับดาวเสาร์นะคะ สำหรับดาวเสาร์ก็เป็นตัวแทนเรื่องสินทรัพย์ได้ สินทรัพย์ที่ดิน เลือกสวนไร่นาเมื่อถอยหลังกลับมาจากเดิมที่อยู่ในภพมรณะมันก็เป็นความหมายเรื่องมรดกเรื่องสินทรัพย์เรื่องกงสีนะคะเมื่อเขามีความผิดปกติถอยหลังกลับมาทำให้เรื่องราวดังกล่าวมีสภาวะทบทวนก็ได้นะคะหรือยืดเยื้อหรือมีการพูดคุยกันใหม่หรือช่วงนี้ชาวสิงห์ที่มีไอเดียโปรเจกต์เกี่ยวกับการใช้สินทรัพย์ต่างๆมันก็จะเข้าสู่จุดที่เราทบทวน หรือว่าเอาของเก่ากลับมาคิดใหม่หรือเป็นช่วงที่ชาวสิงห์ก็คิดอ่านวางแผนเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกก็เป็นไปได้สำหรับดาวคู่นี้ที่เล็งลัคนาชาวสิงห์ถือว่าในส่วนหนึ่งก็มีความเป็นคู่มิตรแต่ก็มักจะนำพาเรื่องเหนื่อยๆเครียดๆมาด้วยดวงดาวดึงดูดให้ชาวสิงห์ยังคงต้องมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนอื่นในเชิงการก่อเกิดปฏิสัมพันธ์ไม่ว่าการงานการค้าการเข้าสังคมอย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่ชีวิตหรืออารมณ์ความรู้สึกมันก็ขึ้นอยู่กับคนที่เข้ามาเวลาเจอคนดีมันก็พาเราดีไปด้วยเวลาเจอคนแปลกๆปวดหัวมันก็ทำให้เราอารมณ์เสียได้ด้วยรวมไปถึงระมัดระวังเรื่องคนหลอกลวงมิจฉาชีพหรืออะไรที่คลุมเครือไม่ชัดเจนที่บางทีเราไปเกี่ยวข้องโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีดาวเสาร์นะคะไม่ได้วิปริตแบบนี้บ่อยๆเรียกว่านานๆก็จะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งส่งผลให้ความเป็นอริของชาวสิงห์นะคะก็ผิดปกติไปด้วยบางเรื่องจึงดูเหมือนจะร้ายรุนแรงนะคะแต่ก็กลับไม่ร้ายแรงอย่างที่คิดในขณะที่บางเรื่องที่ตั้งใจหวังไว้บางทีมันก็ล่าช้าไปได้เนื่องจากความผันผวนวิปริตแปรปรวนของดาวเสาร์นั่นเองนะคะก็ให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเป็นช่วงที่มีทั้งเรื่องดีเรื่องบางอย่างคลี่คลายในขณะที่ต้องการบริหารความเครียดความวิตกกังวลนะคะควบคุมความคิดในเชิงวนเวียนให้ดีเนื่องจากดาวก็ส่งผลกับเรื่องนี้โดยตรงของชาวสิงห์ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุขสมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวงมีตนเป็นที่พึ่งถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทอญ